สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องบอกไปสุขุสุคนยางไก่บะครับ เสร็จงานแล้วค่ะ หมอลำใจเกินร้อย ลิงยุตะวันหน้า ข้างเอ่อ เดอะมอลล์บางกะปินะคะ แล้ววันนี้ แจ๊คกี้มีงานต่อ ทีมงานพระเอกนางเอก เจอกันที่ร้าน อีสานลำซิ่งแต่ปวดนี้ปวดเหนียวแฮะโอ้ยก็สิเหนียวบ่ ปวดเหนียว แล้วก็มื้ออื่นพอกันอยู่ ปากทางพานทอง พานทองแล้วก็เป็น เดอะมอลล์โอ้ย พานทองแล้วก็เป็นไอ้ พระประแดงอาเขต จากพระประแดงอาเขตแล้วก็สิเป็น กินซ่ารังสิต โอ้ย โอ้ยเมีย กินซ่ารังสิต จากกินซ่ารังสิตแล้วก็สิเป็น อ่านครปฐม นะคะ นครปฐม จากนครปฐมแล้วก็สิเป็น บอวิน ระยอง ก็ช่วงนี้เอาอัน ความมวลซืนโฮเซล มาฝากพี่ตอนห้องเช่ากรุงเทพมหานครโอ้ขอปวดเงี้ยวปวดเงี้ยวปวดเงี้ยวก่อน เงี้ยวเร็วๆว้ายพี่น้อง พอกันวันนี้ต่อที่อีสานลำซิ่งแล้วก็ อ่า วันที่ห้าแสดงที่พระประแดงอาเขต แล้วกะหมอลำใจเกินร้อยทีมพระเอกนางเอกก็ไปต่อกันที่อีสานลำเพลิน ขอบคุณ แฟนเพลงแฟนคลับขอบคุณ พี่น้องป้องไปสุขุสุคนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวแจ๊คกี้นะเด้อพี่น้องเด้อ ฮักหน่อยๆ แต่ว่าก็ฮักโดดๆแน่ ฮักมันโลดอีแจกนั่น มันบ่งาม มันบ่ดีมันบ่สวยแต่ว่าก็ฮักมันแน่ เข้าใจบ่ <laughs> ไปงานแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้แจ็คกี้นะ แล้วเจอกัน
บ๊ายบาย